ท่านประธานที่เคารพครับผมมานะมหาสุวีระชัยสมาชิกวุฒิสภากลุ่มเทคโนโลยีและนวัตกรรมจากจังหวัดศรีสะเกษท่านประธานครับวันนี้ผมไม่ได้คิดว่าจะลุกขึ้นอภิปรายในวาระนี้แต่มันมีเหตุครับท่านประธานที่ผมจำเป็นต้องลุกขึ้นอภิปรายผมเห็นด้วยกับกฎหมายการออมแห่งชาติฉบับนี้แต่ผมเห็นว่ามันสามารถทำได้ดีกว่านี้อย่างเป็นรูปธรรมได้อีกเยอะครับท่านประธานครับผมเป็นกรรมาธิการเศรษฐกิจได้ยินเรื่องนี้ครั้งแรกก็ในชุดกรรมาธิการเศรษฐกิจแต่ก็ต้องขอบอกท่านประธานว่าฟังดูใหม่ๆผมเองก็สับสนเหมือนกันว่าอะไรเป็นอะไรแต่ถ้าได้มีการปล่อยมีการซักถามมันก็ชัดเจนแล้วก็มองเห็นจุดอ่อนจุดแข็งของกฎหมายฉบับนี้ซึ่งคิดว่าต้องชมนะครับไอเดียนี่เยี่ยมแต่ในทางปฏิบัตินี่ผมว่าเราทำได้ดีกว่านี้จึงได้แสดงเจตจำนงว่าเอาละไอ้ฉบับนี้เนี่ยผมก็ไม่เคยแสดงเจตจำนงว่าจะเข้าไปเป็นกรรมาธิการวิสามัญชุดใดมาถ้าท่านเปิดดูปีหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าชุดนี้ขอเข้าไปหน่อยก็แล้วกันปรากฏว่าท่านประธานครับผมก็เพิ่งทราบตะกี้นี่เองว่าผมไม่ได้เข้ามาเพราะฉะนั้นผมต้องลุกขึ้นพูดหน่อยเขาบอกว่ากรรมาธิการเศรษฐกิจการเงินการคลังและตลาดทุนของวุฒิสภานี่มีโควต้าของกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้อยู่3คนผมก็คิดว่าเอาละผมขอเขาคิดว่าคงจะได้เพราะว่าไม่เคยสมัครแต่ปรากฏว่าเพิ่งทราบตะกี้ว่าไม่ได้บอกว่าไม่ใช่เรื่องของกรรมาธิการเศรษฐกิจแต่มันเป็นเรื่องของวิปวุฒิผมก็ดูแล้วท่านประธานนี่เป็นประธานท่านประธานสภานี่เป็นประธานวิปวุฒิเท่าที่ผมติดตามมาเนี่ยวิปวุฒินี่คือปัญหานะครับท่านประธานต้องฟ้องท่านหน่อยผมนี่ก็มีพรรคพวกที่เป็นข้าราชการอยู่เยอะเหมือนกันนะเขาก็นินทากันนะว่ากรรมาธิการของเราเนี่ยไม่ค่อยเตรียมตัวไม่ค่อยเข้าประชุมแล้วก็เขาพูดกันว่าค่อนข้างปรามาสแต่ท่านว่าขืนมีอยู่แค่นี้เหรอผมคิดว่าเรื่องแบบนี้มันตรวจสอบได้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้วผมถามหน่อยท่านประธาน วิปวุฒินี่เขามีหลักเกณฑ์ในการพิจารณากระจาย
มันไม่ใช่ประเด็นวิปวุฒิครับมันนี่ประเด็น
ไม่ใช่ผมคุยกับท่านไง
เรื่องนี้ ก็เดี๋ยวไปคุยข้างนอกได้ฮะไอ้นี่เรื่องจะไปพิจารณาเรื่อง
<laughs> ไปคุยกับท่านผมไปคุยกับท่านท่านมีเวลาคุยกับผมเหรอ
นี้อยู่ฮะเรื่องพรบ อยู่ เดี๋ยวคุยข้างนอกข้างหลังได้ครับแต่อันนี้มันเป็นเวลาที่เราต้องคุยกันเรื่องนี้ครับ
ครับก็ อย่างนี้แหละครับท่านประธาน ก็ผมบอกว่า กฎหมายฉบับนี้ผมเห็นด้วยและมันสามารถทำได้ดีกว่านี้อย่างเป็นรูปธรรมอีกเยอะไม่ชัดเจนพอเหรอครับประเด็นที่ท่านผู้แทนกฤษฎีกาพูดนี่หมายความว่าคนนอกกองทุนก็มาซื้อได้คำถามผมคือว่าถ้าอยู่นอกกองทุนเนี่ยเงินที่ซื้อเนี่ยผมเข้าใจว่านะผมบอกว่าเรื่องพวกนี้มันต้องชัดเจนนะผมเข้าใจว่าต้องอยู่ในกองทุนแล้วก็หมายถึงรัฐบาลจะต้อง subsidize เข้ามาอีกประมาณ 25% หรือไงแถวๆนั้นจำนวนหนึ่งหมายความว่าแล้วคนอยู่นอกกองทุนเนี่ยยังจะได้ส่วนนั้นหรือเปล่าหรือไม่ครับท่านตอบว่าได้หรือไม่ได้ก็พอแล้วครับไม่ต้องอธิบาย